เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า กวางจ้ากวาง ว่าสิลงมาเก็บลาสเบอร์รี่จ้า พ้อกวางจ้า เบิ่งแน่จ้า พ้อ เบิ่งแน่จ้า นั่นน่ะค่ะ พ้อกวางจ้า พ้อกวาง ไปไสแล้ว ไปไสแล้ว นั่นจ้า นั่น เห็นบ่นั่น มีจักโตแล้วนั่น นั่นจ้า นั่น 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 เห็นบ่นั่น เห็นบ่นั่น เห็นอยู่บ่นั่น นั่น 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 เพิ่นก็ตกใจเฮาเนาะจ้ะเนาะ พี่มนต์ก็ตกใจจ้า เพราะว่าพี่มนต์บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นมา พี่มนต์ก็ตั้งใจจะลงมาเก็บลาสเบอร์รี่ โชคดีหลายเนาะจ้ะเนาะ วันนี้นั่น เดี๋ยวเพิ่นแนมเบิ่งพี่มนต์พร้อม เพิ่นมักลงมาแถวนี้เด้อจ้ะเด้อ โดนๆเห็นเทื่อหนึ่ง เสียงดังบ่ได้เนาะจ้ะ พี่มนต์สิถ่ายวิดีโอเอาเพิ่นก่อน สองโตจ้า สองโต บ่แม่นโตเดียว สงสัยแม่กับลูกจ้ะ ตอนนี้3 ทุ่มเลยเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งเพิ่นแนมเบิ่งหน้าพี่มนต์พร้อม 3 ทุ่มประเทศนอร์เวย์จ้ะ มันยังสว่างอยู่จ้ะ เบิ่งแน่ แม่กับลูกเพิ่นจ้า โชคดีหลายเด้อพี่น้อง ลงมาเก็บลาสเบอร์รี่เจอแม่กวางกับลูกกวางนะจ๊ะ เอา อย่าบอกเด้อว่าเพิ่นพากันนอนอยู่นี่พี่น้อง ว่าสิลงไปเก็บลาสเบอร์รี่ เห็นบ่นั่น ลูกกวางนั่น ตีงนุ่มเน้มนุ่มเน้มอยู่นั่นจ้ะ เอา พี่มนต์เลยถือตะกร้าค้างแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ สิลงไปก็ย้านมันตื่นเนาะจ้ะเนาะ ย้านมันตื่น เฮาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีเนี่ย แนมเบิ่งไปแหน่จ้ะ เบิ่งแหน่ แดงจึ่งขึ่งอยู่นั่น บักลาสเบอร์รี่เด้นั่นน่ะ แม่นป่าบักลาสเบอร์รี่เบิดเด้จ้ะนั่น นั่นๆๆๆ เบิ่งแหน่ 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 อันนั้นมันหมากอีหยังนะ ป่าบักลาสเบอร์รี่อยู่ทางใต้เด้อค่ะ ว่าสิย่างลงไปเนี่ย เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ กวางก็อยู่นั่น บ่ได้ย้านมันดอกจ้า แต่ว่ามันมาหากินนั่นน่ะ เห็นบ่นั่น แม่กับลูกมันนั่นน่ะ พี่มนต์สิขยับเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ขยับให้เบิ่ง กล้องให้เบิ่งนั่น เห็นบ่ มันแนมมาหาเฮาพร้อมเด้นั่นน่ะ นั่น เห็นบ่นั่น มันติงน้อมแนมน้อมแนมอยู่นั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ล่ะ จั่งสิลงไปเก็บได้บักลาสเบอร์รี่ อุ๊ย มันนอนอยู่นั่นบ่พี่น้อง เอา ว่าสิเฮ็ดจั่งใดบัดทีเนี่ย เบิ่งแหน่เด้อจ้าเด้อ ว่าสิ เนี่ย เบิ่งแหน่เนี่ย โอ้ย ตายตาย เก็บบ่ถืกเลยพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ มันดกคักปานนี้ สิเก็บจั่งใด จั่งสิเก็บทน เบิ่งแหน่ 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 เบิ่งเด้อ สิเอาปันเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดบัดทีเนี่ย ดกคักดกแน่ เบิ่งแหน่ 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 มันอยู่หลังบ้านเด้อพี่น้อง เบิ่งสิเอาให้เบิ่ง พุ้น เฮือนข่อยอยู่เทิงพุ้น เลี้ย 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 ข่อยย่างลงมาเด้อค่ะ ข่อยย่างพี้ ข่อยย่างมาพี้ ข้างเฮือนพุ้น เฮือนข้างบ้านเพิ่นอยู่นั่น แล้วข่อยก็ย่างไล่ๆลงมานี่เด้อจ้ะ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ พุ้นน่ะ นั่นแม่นเบิดเด้อจ้ะ แดงจึ่งขึ่งอยู่ ปาด ว่าแล้วเนาะค่ะ ถ้าไปกว่านี้ก็บ่ได้ มันสิโคบ มันต้องฟ้าวเก็บเนาะค่ะ มื้อนี้กับมื้ออื่นนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเก็บทัน เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บซอยข่อย เฮ็ดจั่งใดข่อยจั่งสิเก็บทัน บัดนี้ผู้ใดสิมาเก็บซอยข่อย เบิ่งแหน่ อุปกรณ์เก็บแล้วค่ะ โอ้ย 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 ว่าแม่นมันสิบ่หลายปานนี้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ข่อยสิเก็บใส่ๆเบิดมันจังสิเบิดบัดนี้ข่อยเอาตะกร้าเต็มเฮ็ดข่อยลงมาแหม ข่อยถึงว่ามันสิบ่หลายข่อยสิเก็บจังได๋ข่อยจังสิเก็บเบิดบัดทีนี้มาเด้อมาเก็บซอย ข่อยนี่เฮ็ดจังได๋ข่อยจังสิเก็บเบิดบัดนี้ ตายแล้วตายแล้วข่อยนึกว่ามันบ่ทันได้สุกคักปานนี้ อยู่ทางเทิงน่ะมันก็พอดีเนาะค่ะแต่ว่าฝนมันถ้าฝนตกมามันสิอันนี้เลยเด้จ้ะนี่ มันสิอันนั้นเลยเด้มันสิโคโพดเลยเด้นี่แต่ตอนนี้เก็บได้เบิดเลยจ้ะเนี่ย มันสิเป็นจังซี่แหม โอ้ยตายตายตายมื้อนี้ข่อยสิเก็บอยู่จนฮอดจักโมงเนาะข่อยจังสิขึ้นเมื่อบัดนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนสั่งเด้อจ้ะเด้อมีคนสั่ง เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดแยมจ้ะ แยมบักลาดเบอร์รี่ เนี่ยสิเก็บเอาไปใส่ตั้งสี่เนาะจ้ะเนาะจังเอาขึ้นเมื่อเอา ตั้งสี่ละโลด เนี่ย โอ้ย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  เฮ็ดจังไดจังสีนี่เนาะจ้ะพวกแน่ สะออนหลายพี่น้อง พุ่นน่ะ เบิ่งเด้อจ้ะเด้อเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ แม่นเบิดน่ะเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ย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 ตายแล้วปีนี้ดกกว่าทุกปีเลยค่ะ เนี่ยกำลังพอดีเก็บเลยเนี่ย โอ้ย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  อีพ่ออีแม่คันคันนี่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 นั่งเฮ็ดให้ข่อยคันเลยเนี่ย เบิ่งเนี่ยเลี้ยวไปแดงจึงคืงอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พุ่นน่ะแม่นเบิดกะแดงขึ้นไปนำหมู่นั่นล่ะ แม่นเบิดเด้อจ้ะแม่นป่าบักอันนี้เบิดเด้อแถวนี้หลังบ้านเป็นขี้ดินของอันพ่อใหญ่เบิดนั่นล่ะจ้ะ เนี่ยมันไหลมันค่อยลงมาฮอดพี่เนาะค่ะเห็นบ่ลงไปจนสุดพุ่นค่ะเนี่ยสุดโรงงานเขาเลยเนาะจากขี้ดินเล่าน่ะเห็นบ่มันก็แตกต้นไม้ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย มันอันเฒ่าแล้วมันก็ตายไปแล้วมันก็แตกต้นไม้ขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะมันขึ้นธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้องโอ้ยขอเวลาเก็บก่อนเด้อบัดนี้เด้อ